คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณแพรจะมาเล่าถึงประสบการณ์ตอนที่ตัวเองเนี่ยได้ไปเที่ยวบนภูเป็นภูแห่งหนึ่งก็แล้วกันครับ แล้วก็ได้ไปทำพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสม จนทำให้ต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดสยองที่ทำให้จำติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสัก ห้า ปีที่ผ่านมา กะเอาถึงตาย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายของคุณแพรกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแพร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณแพรตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ๋อ อยู่พัทยาค่ะ
อยู่ที่พัทยา
ใช่ค่ะ
ร้อนไหมครับที่นู่น
อ๋อ วันนี้อากาศเย็นค่ะ อากาศดี
น่าอิจฉาที่สุด ช่วงนี้อากาศดีนะ
ใช่ค่ะ
เออนะครับกอบโกยไว้นะครับ เพราะว่ากรมอุตุประกาศมาแล้วว่าปีนี้หน้าร้อน สี่สิบสี่จุดห้า องศานะครับ
ค่ะ
โอ้โหเตรียมตัว เตรียมตัวกันได้เลย
ค่ะ
เออ นะฮะคุณแพรกับผมนี่เราคุยคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ ใช่
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังค่ะ เพิ่งจะกลับ เพิ่งจะได้มาฟังไม่นานเลยค่ะ
เพิ่งจะได้มาฟังหมายถึงว่าก่อนหน้านี้คือ
ไม่ค่อยได้ฟังมีแต่เพื่อนเล่า
ไม่ค่อยได้ฟัง
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ พอมาฟังแล้วโอเคไหม
โอเคค่ะ ก็มีทั้งสั้นทั้งยาว แล้วพอดีช่วงนี้อากาศหนาว
<laughs>
ก็เลยทำให้นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นขึ้นมาค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้ว
ค่ะ ก็ประมาณ ห้า ปีที่แล้วค่ะ จริง ๆ เป็นช่วงธันวา
อืม อืม
ใช่ค่ะ ช่วงธันวาปีประมาณ ห ปี หกหนึ่ง
โอเคชื่อภูไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ ไม่ต้องพูดถึง ได้เลยค่ะ
จังหวัดถ้าเป็นไปได้ถ้าพูดชื่อจังหวัดแล้วมันจะรู้เลยว่าเป็นที่นี่ก็ไม่ต้องพูดก็ได้
โอ้ รู้เลยค่ะ ถ้าพูดก็รู้เลย
งั้นโอเค ไม่ต้องพูด
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคครับ
ได้ค่ะ ก็ประมาณช่วงปี หกหนึ่ง ธันวา ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่แบบอากาศมันดี ช่วงธันวาค่ะ เราก็คิดว่า เออ น่าเที่ยวเนาะ อากาศหนาว ๆ ก็ไปเที่ยวภูเสียหน่อย
ครับ
ก็เลยเลือกภูที่แบบไม่ไกลจากกรุงเทพ คือก่อนหน้านี้อยู่กรุงเทพค่ะ
อืม
ใช่ แล้วพอเลือกได้เราก็ไปกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง อืม เราก็คิดคุยกับเพื่อนว่า อะ เดี๋ยวเราไปกัน
ครับ
ก็กะว่า เออ สอง คนมันน่าจะเหงาเนาะ ก็เลยโทรชวนเพื่อนอีกคน
อืม
ทีนี้เราก็ได้เป็นแบบเหมือนเป็นปุบปับทริปอะค่ะ เราก็ไปกัน สาม คน เพื่อนอีกคนก็
ครับ
อะ โอเค ตกลงไป เราก็เก็บเสื้อผ้าเลย ทีนี้ด้วยความที่มันรีบอะค่ะ กว่าจะคิดได้ก็สาย ๆ แล้ว
อืม
เราก็หยิบเสื้อผ้ากันคนละชุด แล้วก็เต็นท์ หนึ่ง อันที่เก็บไว้เรียบร้อย เราก็ขึ้นรถ ก็ไปกันเลย
อืม อืม
ใช่ค่ะ กว่าจะออกก็สาย ๆ ใกล้จะเที่ยง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ คือเหมือนอยู่หอเดียวกัน ใช่ เราก็ขับไปรับเพื่อนอีกคนหนึ่ง อาอันเนี้ยกว่า
ครับ
กว่าจะออกจากกรุงเทพจริง ๆ อะค่ะ มันก็เริ่มแบบเริ่มบ่ายแล้ว
อืม
อืม ขับกันไปก็ประมาณสัก ห้าหก ชั่วโมงกว่าจะถึงภู ร่วมกับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงคริสต์มาส อะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีคนออกเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ครับ
ใช่ กว่าจะถึงภูมันก็ค่ำค่ะ แล้วก็เราทริปปุบปับเนาะ เราก็ไม่ได้มีการจองที่พัก กะว่าไปหาเอาหน้างานเลย
อืม
ใช่ หรือว่าแบบถ้าไม่มีก็ อะ เดี๋ยวนอนเต็นท์ก็ได้ ใช่ พอไปถึงอะค่ะ มันก็ไม่มีที่พักจริง ๆ เราก็พยายามหาว่าแถวนั้นมีไหมที่พักอะไรยังไง แล้วเหมือนกับช่วงวัยรุ่นน่ะค่ะ เราก็เลยไม่ได้ ไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหน ต้องไปอะไร
ครับ
ใช่ พอไปก็เหมือนขึ้นไปจนสุดเลย อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็พอขึ้นไปมันก็เหมือนเป็นลานกางเต็นท์ แล้วสมัยก่อนที่กางเต็นท์มันไม่เหมือนสมัยนี้ที่มันมีเต็นท์ค่อนข้าง มีลานกางเต็นท์ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ครับ
อืม พอไปปุ๊บเราก็แบบ อะ ที่ห้องพักก็ไม่มีแล้ว ลานกางเต็นท์อะมันก็ มันก็เหมือนกับแทบจะเต็มเลยด้วยซ้ำ แต่เราก็เหมือนกับว่ามาถึงแล้ว แล้วก็เย็นแล้วมืดแล้ว ก็เลยกว่าจะลงภูมันก็ยากอะ
อืม
ทางมันก็ค่อนข้างคดเคี้ยว
อืม
ใช่ เราก็เลยเหมือนไปอ้อนพี่ที่เขาดูแลลานตรงนั้นว่าแบบ เฮ้ย มีที่ว่างไหมพี่ แบบช่วยหาให้หน่อยได้ไหม อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เดินดูจนไปได้ที่หนึ่งค่ะ เป็น เหมือนเป็นต้นไม้เล็ก ๆ ใช่ แล้วมันพอดีกับวางเต็นท์พอดี
อืม
เพราะว่าเต็นท์ที่เราเอาไปมันก็เป็นเต็นท์ สอง คนนอน อะไรเงี้ย
ครับ
อืม ก็ได้ที่นอนตรงนั้นก็เป็นข้าง ๆ ต้นไม้ไป พอเราวางกางเต็นท์กันเรียบร้อย เราก็ อะ ไปหาอะไรกินไปอะไรงี้ พอเสร็จเราก็เข้าเต็นท์
อืม
ไฟที่ใช้มันก็เป็นเหมือนไฟจากแบตสำรอง อะไรเงี้ยค่ะ สมัยนั้นเนาะ อืม เราก็นั่งเล่นค่ะ นั่งคุย นั่งเล่น อะไรอย่างงี้ เราก็เตรียม เต เตรียมที่นอน ทีนี้เวลาเรากางเต็นท์ เงี้ย ด้วยความที่เต็นท์มันเป็น สอง ที่นอนเนาะ
ครับ
อา ประตูมันก็อยู่ทางปลายเท้าเรา เงี้ยค่ะ เราก็ใช้วิธีนอนขวางเอา
อืม
อา พอนอนขวางเราก็แบบดูสี่แพร่งมาเราก็กลัวเนาะเรื่องคนกลาง
อืม ครับ ครับ
เราก็ไม่เอาอะ ไม่ ไม่นอนกลาง เราให้เพื่อนเราคนที่สนิทกันนอนกลางๆ
อืม
แล้วเราก็นอนชิด ถ้ามองจากหน้าเต็นท์เข้าไปอะค่ะ มันก็จะเป็นเรานอนด้านขวา
ครับ
มีเพื่อนคนหนึ่งนอนกลาง แล้วก็อีกคนหนึ่งนอนซ้าย อืม พอเราปูเรียบร้อย เราก็เอาผ้านวมอันหนึ่งปูที่พื้นเพื่อให้มันนุ่มขึ้นหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า พอปูเสร็จเรียบร้อยกว่าจะเก็บอะไรทุกอย่างมันก็น่าจะสักเที่ยงคืนแล้ว อา เราก็แบบเที่ยงคืนเนี่ยคนมันน่าจะน้อย แล้วก็อากาศน่าจะหนาวที่สุดด้วย เราก็ขึ้นไปข้างบน ข้างบนเนี้ยมันก็เป็นเหมือนลานที่ดูชมวิวอะค่ะ
อืม
อืม พอมันเป็นลานชมวิว จนจุดบนสุดอะมันจะเป็นเหมือนหอนาฬิกา
ครับ อืม
แล้วก็มีบอกอุณหภูมิ
ครับ
ตอนนั้นอุณหภูมิประมาณ สิบ องศา อันเนี้ยที่จำได้แม่น เพราะว่าถ่ายรูปไว้ไอ้รูปเจ้าปัญหาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อืม
อา ก็มีรูปแบบประมาณ สิบ องศา
อืม
พอเราขึ้นไปปุ๊บ เราก็แบบ <tsk> อ่า ด้วยความแบบอากาศหนาว แล้วแบบเราก็อยากโชว์รอยสักเราเนาะ
อืม
เราก็ขึ้นไปเลยค่ะ บอกเพื่อนว่า "เฮ้ย ถ่ายรูปให้หน่อยอยากถ่ายรูปท้าลมหนาว"
ครับ อืม
อืม เพื่อนก็ "อะ เลือกเอาเลย" แล้วเราก็เหมือนใส่บ็อกเซอร์ไปตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่เสื้อแจ็กเกตไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อเหลือแต่เสื้อชั้นใน
อืม
ใช่ แล้วก็ถ่ายรูปบนนั้น ก็ถ่ายสักสาม
อืม
สี่ ห้า รูป อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราก็ไม่ได้
ครับ
เราก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเนาะว่าจะมีอะไรหรือเปล่า รู้แค่ว่าเออ
อืม
ถ่ายรูปอยากโชว์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ พอเราถ่ายเสร็จปุ๊บ เราก็ อะ ชุดชั้นในกับบ็อกเซอร์เนาะ ถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็เข้าเต็นท์นอน
ครับ
อา พอลงมานอนเต็นท์ ตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรค่ะ มันก็นอนปกติเหมือนกับ
อืม
อืม นอนเต็นท์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเราไม่ค่อยชิน มันก็จะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะแบบมันก็แปลกที่
ครับ
พื้นมันก็เป็นพื้นดิน อะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่มัน พอเป็นใต้ต้นไม้มันก็จะเป็นเนิน ๆ นิดหนึ่ง อืม เราก็นอน มันก็จะมีพลิกไปพลิกมา พลิกไปพลิกมา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ทีเนี้ยไอ้ช่วงแบบเหมือน เหมือนเคลิ้ม ๆ เนาะ ครึ่งหลับกึ่งตื่น กึ่งหลับกึ่งตื่น เราก็ตะแคงหันไปหาเพื่อนแหละ เราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมันไม่สบายตัวเลย ทำไมวะ
อืมอืม
พอทีนี้ มันรู้สึกเหมือน พี่ พี่แจ็คนึกถึงตัวพื้น พื้นเต็นท์อะค่ะ มันจะเหมือนผ้ากระสอบอะ
อ่า
ผ้ากระสอบใส่ข้าว อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
อา แล้วเวลาเราจับมันจะเป็นเสียง
ครับครับ
อา มันเป็นเสียงเหมือนเราเกากระสอบอะค่ะ
อ่าอ่า
แล้วเหมือนหลังอะมันก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมีอะ เหมือนมีอะไรวิ่ง ๆ อยู่อะข้างหลัง
ครับ
แล้วด้วยความแบบใจหนึ่งมันก็กลัวนะ อีกใจหนึ่งมันก็แบบ เออ ต้องพลิกให้ได้ อะไรเงี้ย เราก็พลิกไปซ้ายค่ะ
อืม
ซ้ายแพอะมันเป็นเต็นท์ขวาแพเป็นเพื่อน
อืม
พอพลิกไปอะพี่แจ๊ค
อืม
มันเป็นเหมือนแบบ คือตอนเนี้ยคนมันต้องนอนหมดแล้ว เที่ยงคืนเนาะ
อืม
อืม มันเป็นคนน่ะ มันเห็นเป็นเงาอะค่ะที่เรามองแล้วแบบมันคือคนน่ะ
อืม ครับ
หัวฟู ๆผอมๆ
โอ้ อ่า
เอา เอามือซ้ายอะจับเข่าตัวเองอะ
อ่า
แล้วเอามือขวาทิ้งมาที่พื้นเหมือนตรงข้อเท้า อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเหมือนเขากำลังเกาใต้เต็นท์น่ะ
อุ๊ย
แกรก ๆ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  อย่างเงี้ย แล้วเขาก็หยุดเกา
นอนเกา
ไม่ เขานั่ง เขานั่งนั่งยอง
อ่านั่งเกาอ่า
ๆ ใช่ แต่ว่าเขาอะอยู่ไกลจากเต็นท์ มือคนน่ะมันเอื้อมไม่ถึงแน่
อ่า
ๆ
เออเออ
เออ แต่มันเป็นเหมือนคนเกาอยู่ใต้เต็นท์ อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เกาแล้วเขาก็หยุด แล้วเขาก็เกาใหม่
อ่า
อยู่อย่างเงี้ยประมาณ สามสี่ รอบ แล้วเราก็แบบไม่ไหวแล้ว หลับตา ๆ ๆ อยู่สักพักหนึ่งอะค่ะ เราก็รู้สึกแบบ <tsk> เราไม่ไหว เรามันเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก
อ่า
รู้สึกแบบใจมันเต้นแบบแรงมาก ตอนแรกคิดว่าผี
อ่า
เพราะใจเต้นเพราะ เพราะเจอผี
ครับ
เราก็ อา ใจเต้นหายใจไม่ออก อากาศน่าจะน้อย เราก็คิดแบบไปในทางวิทยาศาสตร์เนาะ เพราะว่าเหมือน เราก็ไม่เคยเจอแบบผี อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
พอเสร็จปุ๊บ เราก็รู้สึกว่าเรานอนไม่ได้แล้ว แพรก็เลยลุกเอากุญแจรถ กะว่าไปนอนในรถดีกว่า เพราะว่าที่ของเราปลอดภัยกว่า
อืม
อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ไปนอนในรถค่ะ ทีนี้พอไปนอนในรถ มันก็ มันก็นอนไม่หลับค่ะ มันก็เหมือนแบบ หายใจไม่ออก เนี่ยหายใจไม่ออก
อืม
ไอ้การ อาการหายใจไม่ออก คือมัน มันหนักแบบหนักมาก ๆ อะ
ครับ
คือแบบหายใจตื้นตันอยู่ที่คอ จุกอยู่ที่คอ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม แล้วก็แบบพอดูนาฬิกาในรถอะ มันก็ประมาณช่วงตี สอง แล้ว
ครับ
อืม อากาศก็หนาว หน้ารถอะค่ะมันก็จะมีฝ้าขึ้นแน หน้ากระจกบานใหญ่เนาะ อืม เนี่ยพอไปนอนในรถก็ยังรู้สึกใจอ่า
อืม
ใจเต้นหายใจไม่ออก พยายามนอน ๆ ๆ ทีนี้มัน เอ่อ มันเหมือนจะตายแบบหลับตาก็เวียนหัว
ครับ
ลืม ลืมตาก็แบบเหมือนมัน เหมือนเป็นช่วงที่แบบคนจะน็อก เหมือนเราเสียเลือดมาก ๆ อย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
ครับ
ใช่ แล้วทีเนี้ยค่ะ มันก็มีช่วงหนึ่งที่สุดท้ายมันหลับตาได้ มันไม่เวียนหัวแล้ว
อืมอืม
แต่มันเป็น พี่แจ๊คนึกภาพภูเขา สอง ลูกนะ
ครับ
เหมือนแบบ แล้วตรงกลางมันเป็นร่อง เป็นร่องเป็นตัววี อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเป็นรูปคน หนึ่ง คนน่ะ พี่แจ๊คนึก นึกภาพที่เขาวาดริมวัดใน ใน ในกะบะ ในกำแพงวัดออกไหมคะ ที่เป็นแบบเหมือนนางฟ้าโปรยดอกไม้อะ
ครับ อา ๆ ๆ ๆ
เขารำมาท่านั้นน่ะ แต่มือเขาอะชี้มาที่หน้าเราอะ
เฮ้ย อุ๊ย
แล้วหน้าเขาอะค่ะ ไม่มีหน้าเลยนะเป็นแบบสีขาวหมดเลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วชุดที่เขาใส่เหมือนเป็นชุด ชุดบวชนาคอะค่ะ หหก
อา
มีหมวกทรงสูง
อา
เขาชี้หน้าเรารู้สึกว่าเขาโกรธ
ครับ
เขาโกรธเหมือน เหมือน เหมือนเราเห็นหน้าเขา แล้วเรารู้ รู้ถึงคำพูดเขาที่ว่า "มึงต้องตาย"
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาแบบเขาค่อย ๆ ลอยเข้ามาใกล้เราเรื่อย ๆ อะพี่แจ๊ค
อา
แบบสิ่งเดียวที่แพรคิดตอนนั้นคือแบบขอถ่ายรูป
อา
แพรก็เลยแบบว่าแบบแพรขอโทษ แบบขอโทษ ขอโทษจริง ๆ ขอโทษมาก
อา
ๆแล้วอันนี้แพรลืม
ครับ
แพรเล่าข้ามไป ก็คือเขาอยู่ข้างหน้า หนึ่ง คนอะพี่แจ๊ค แต่ข้างหลังเขาอะเราเห็นเป็นเงาแบบเป็นร้อยเป็นพันเลยค่ะ
ครับ อืม ๆ
เป็นแบบสิงสาราสัตว์ หรือคนทั้ง ทั้งหมดเลยอะ เยอะมากที่แบบว่าเหมือนนึก
ครับ
นึกว่าเป็นแบบเป็นบริวาร อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ที่ถ้าสมมุติเขาสั่งว่าแบบลุย เขาก็แบบลุยเลยไม่รออะไรทั้งนั้น
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบพอ พอทีเนี้ยแพรก็แบบขอโทษ พูดอยู่อย่างเงี้ยค่ะซ้ำ
อืม
ๆ ว่าแบบขอโทษค่ะ แบบลูก แบบหนูผิดเองที่หนูไปเล่นอย่างงี้ หนูไม่ได้ตั้งใจหนูแบบรู้เท่าไม่ถึงการณ์จริง
ครับ
ๆ หนูขอโทษ หนูขอโทษ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วในรถแพรอะพี่แจ๊ค หน้ารถอะค่ะก็คือทางเนี้ยเชื่อในพระพิฆเนศเนาะ
อืม
เราก็บูชาพระพิฆเนศไว้
ครับ
ก็จะมีพระพิฆเนศอยู่องค์หนึ่ง พี่แจ๊คเชื่อเปล่า ลืมตาขึ้นมาอะ ฝ้าหน้ารถที่ตอนแรกมันเป็นแค่ฝ้าอะ
อืม
มันเป็นสัญลักษณ์โอมอะอยู่หน้ารถ
อืม
อืม แพรก็แบบ แบบพ่อแบบช่วย ช่วยลูกด้วย ลูก ลูกขอโทษ
อื
เนี่ยพูดอยู่อย่างเงี้ยซ้ำ
ม ๆ ๆ
ๆ วนไปวนมาค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วทีเนี้ย แล้วแบบเหมือนเรามาเที่ยวภูครั้งเนี้ย เราก็แค่มาเที่ยวโดยที่ไม่ได้บอกใครที่บ้านเลย
ครับ
ช่วงนั้นก็เพิ่ง ยี่สิบ ต้น ๆ เนาะ อืม คิดว่าแบบถ้าตายอยู่ที่เนี่ย
อืม
แบบแม่ต้องเสียใจมาก ๆ แบบ แบบแม่ช่วยด้วยนะ หนูขอโทษ อะไรเงี้ย
ครับ
จะร้องไห้พี่แจ๊ค ร้องไห้ก็ร้องไม่ออก พูดอะไรก็พูดไม่ออก
อืม
รู้แค่แบบหายใจไม่ออกจะตาย แบบอีกนิดหนึ่งจะตายแล้ว อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วแบบพอสักพักหนึ่งอะ พอแพ พอลืมตาแล้วเห็นสัญลักษณ์ตรงนั้นน่ะ มันก็รู้สึกแบบเฉยเลยที่แบบ
อืม
มันหายอะพี่แจ๊ค
ครับ
มันหายใจได้ง่ายขึ้น คือมันยังไม่ได้แบบวืบหายไปเลยนะ
อืม
มันคือหายใจได้แบบลึกขึ้น ค่อย ๆ หายใจได้มากขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม พอหายใจได้มากขึ้นก็รู้สึกว่า เออ รอดแล้ว
อืมอืมอืม
ขอโทษขอโทษ พี่แจ๊คเชื่อไหม ระยะเวลาที่หลับตาอะจนลืมตาขึ้นมา เรารู้สึกว่าแป๊บเดียวมากเลยนะ
ครับ
แต่เวลาผ่านไป สอง ชั่วโมง
โอ้โฮ
อืม
สองชั่วโมงเลยเหรอ
สองชั่วโมง
ไอ้เหตุการณ์สถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยนะ
สองชั่วโมง ใช่ค่ะ สองชั่วโมง
อืมอืม ๆ
แล้วแบบเพื่อนน่ะเขาก็มาเคาะประตูว่าแบบ เฮ้ย แบบเหมือนมานอนนี่อะไรยังไง
อืม ครับ
แพรก็เลยบอก เออ ตรงนั้นมันหนาว ก็เลยแบบมานอนในรถ
อืม
เพื่อนก็เลยบอก เออ หนาวจริงมานอนด้วย อา ก็มานอน แล้วก็เราก็เลยนอนกันตรงนั้นน่ะค่ะ จนถึงแบบเช้าประมาณช่วงแบบ
ครับ
ตี ห้า เกือบ ๆ หก โมงแล้ว ก็เหมือนแบบจากตอนแรกที่นอนไม่ได้เลยมาแบบหลายชั่วโมง เงี้ย อันนี้ก็คือแบบนอนปุ๊บ คือหลับแบบหลับไปเลย
อืม
ใช่ พอตื่นเช้ามาเราก็ยังไม่ได้นึกถึงเรื่องเมื่อคืนอะเนาะ เราก็คิดว่าแบบ
ครับ
เออ มาเที่ยวก็มาดูแบบทะเลหมอกมาอะไรเงี้ย
อืม
อืม เราก็ อะ เที่ยวกันเสร็จแล้ว เราก็เก็บของขึ้นรถ ทีเนี้ยเก็บของขึ้นรถ ประเด็นคือก่อนที่เราจะมาเที่ยวอะค่ะ แพรเป็นคนใช้ ที่จะเอารถอะเข้าศูนย์ตลอด เช็กรถตลอดเลย
อืม
ค่ะ รถอะค่ะมันสตาร์ตไม่ติด
ครับ
คือพี่แจ็คนึกออก แบบอยู่บนภูแล้วอะ แล้วคนเขาทยอยกลับ แล้วรถเราสตาร์ตไม่ติดอะ มันคือแบบ
อืม
ลงไม่ได้ ถ้าลงไม่ได้จะทำยังไง
อืม
แล้วเหมือนรถอะอาจจะแบบไม่มีประกันแล้วนะคะตอนนั้นน่ะ
อืม ๆ
ก็เลยแบบ <tsk> ไม่รู้จะทำยังไงดีดีที่มี
ครับ
เราก็เหมือนแบบก็เลยลองเดินหาอะค่ะ พวกพี่ ๆ ที่เขามีรถ อย่างเงี้ย แบบ
ครับ
เออ ช่วยแบบดูให้หน่อยได้ไหม เขาก็มีพี่คนหนึ่งเขาก็มาดูให้ค่ะ เขาก็บอกว่าน่าจะแบตหมด อืม เราก็เลย อะ งั้นเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวพี่ jump start ให้ เขาก็ jump start ให้ แล้วเราก็ลงมาถึงข้างล่างได้ค่ะ
อืม
ทีเนี้ยระหว่างทางก็ยังเนาะ ยังแบบยังไม่ได้รู้สึกว่ามันอะไร เราก็ให้เดินแบบยัง ยังถ่ายรูป แวะถ่ายรูป แต่ทีเนี้ยไม่กล้าดับเครื่องแล้ว
ครับ
กลัวว่าถ้าดับเครื่องจะคือแบบไปต่อไม่ได้
ครับ
อา แล้วพอขากลับเราก็เลยไปแวะที่ชัยนาทกันค่ะ ไปหาเพื่อน อา พอไปแวะชัยนาทไปหาเพื่อน บ้านเพื่อนอะค่ะเป็นอู่ซ่อมรถ
อืม
เขาก็บอกว่า "เนี่ย หัวแบตอะ ขั้วแบตอะมันจะหลุดอยู่แล้ว
อืม
" ทั้ง ๆ ที่ก่อนหน้าเนี้ยเราเช็กทุกอย่างแล้วที่ขั้วแบตอะมันไม่มีทางหลุด
ครับ
แต่คือขั้วแบตอะมันจะหลุด แต่ตอนที่เราจะลงอะพี่แจ๊ค
อา ๆ
อืม เนี่ย ก็เลยแบบพอลงมาแล้วแบบ โอ้โฮ คือขั้วแบตหลุด
อืม
แล้วพอเขาก็ซ่อมรถให้มันก็โอเค ก็ใช้ได้ปกติ แล้วก็ เอ่อ ขับได้กลับบ้านตามปกติค่ะแล้วเราก็แบบ
ครับ
แบบไปทำบุญกัน อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ แล้วทีเนี้ยประเด็นคือก่อนหน้าเนี้ยค่ะ เพิ่ง เพิ่งคุยกับเพื่อนเรื่องนี้แหละว่าแบบ เฮ้ย จำได้เปล่าตอนที่ไปภูทับเบิก อะไร โอ๊ยขอโทษค่ะ
อืมอืม <chuckles>
ตอนที่ไปภูกัน
โอ้โฮ
หลุดไปเลย เต็มปากเต็มคำ
โอ้โฮ อาๆๆอาครับ
โอ้โฮ ตอนที่ไปภูกันเนี่ยจำได้ไหม
อืม
<chuckles> เพื่อนก็บอกว่า "จำได้
อืม
เนี่ยที่เล่าให้ฟังไงว่าเจออะไร
<chuckles> อา
" อืม นี่ก็แบบ ฮะ เล่าว่าอะไร
อา
เพื่อนก็บอกว่า "ก็ตอนนั้นน่ะที่ไปนอนในรถด้วยอะ
อืม
ที่แบบเงียบ ๆ ไม่พูดอะไรเลยอะถามแค่ว่าทำไมมานอนนี่อะ
อืม
แล้วตอบว่าหนาว
ครับ
ก็แบบก็ฟังแล้วก็จบเลยอะ"
อืม
เพื่อนบอกว่าพอนอนในรถอะ เหมือนแพรนอนฝั่งคนขับ ใช่ไหมคะเพื่อนนอนฝั่งคนนั่ง
อืม ครับ
เขาบอกว่าตอนที่เขานอนในรถอะ เราอะหลับตา หลับไปแล้ว
อืม
แต่เขาอะเห็นเงาคนอะเป็น สิบ อะพี่แจ๊ค เดินวนอยู่รอบรถอะค่ะ
ครับ อืม
แล้วมีคนหนึ่งอะเอาหน้ามาแนบกระจกฝั่ง ฝั่งแพรอะ
อืม
แล้วเหมือนแนบอยู่อย่างงั้นน่ะ
ครับ
แล้วแป๊บหนึ่งเขาก็หายหมดเลย
อืม
ทุกคน
อืม
ใช่ อันนี้ก็เลยแบบ
ครับ
เออ เป็นเรื่องที่ไม่ควร
อืม
ไม่ควรแบบไม่ควรเลย หลังจากนั้นไม่ว่าจะไปภูไหนต่างจังหวัดที่ไหน
อืม
ในป่า หรือแบบยังไง ก็คือไม่เอาเด็ดขาด ไม่มีการเล่นอะไรพิเรนทร์
อืม
คือจะขอโทษขออภัยทุกครั้งว่าแบบ เออ ถ้ามาเนี่ยแบบมาเที่ยวนะ
ครับ
ขอโทษด้วยถ้าทำอะไรที่แบบล่วงเกิน
อืม
ใช่ พอลง พอได้คุยกับเพื่อนก็คิดว่าอาจจะเป็นเหมือนแบบเจ้าป่าเจ้าเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆ
ใช่ ที่แบบเราไปที่ของเขา เราไปล่วงเกินเขาถึงที่
จากการแค่ถ่ายรูปเหรอ
ใช่ ใช่พี่แจ๊ค แพรส่งรูปให้ดูใน ใน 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 inbox ด้วยค่ะ
อ๋อ
คือ คือมันแค่ถ่ายรูปก็จริง แต่ว่ามันแบบ <tsk> พี่แจ๊คนึกออกไหม
อืม
มันไม่มีใครแบบชุดชั้นใน อย่างเงี้ย
อืมอืม
คือบ็อกเซอร์มันก็คือแบบบ็อกเซอร์ตัวเดียวชุดชั้นในเลย อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ แล้วก็ถ่ายแบบตรงนั้น บนนั้น
อืม
อืม ใช่
อื มมันก็พูดยากอะเนาะหรือ
ใช่
หรือมันมีเหตุผลอื่นไม่รู้วันนั้นจังหวะนั้นตัวของคุณแพรอาจจะอยู่ในห้วงเวลาที่มันจะเจอก็ได้แล้วคนอื่นๆที่ไปด้วยอ่ะ
<chuckles> ใช่ เพื่อนหลับสบายเลยค่ะ
ไม่มีใครเจอเลยแม้แต่คนเดียวเหรอ
ไม่มีเพื่อนที่นอนอยู่ในเต็นท์
ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่เลยพี่แจ๊คเพื่อนที่นอนอยู่ในเต็นท์น่ะค่ะ
อ่า อ่า
เขาบอกว่า "เมื่อคืนไปไหนกันนะ
อ่า
อุตส่าห์ไม่ดึงผ้ามาเพราะคิดว่าจะกลับมานอน นี่ก็นอนหลับสบายเลย
อ่า อ่า
" อืม เพื่อนไม่รู้ไม่เจออะไรเลยค่ะ
อืมอืมอืม
อีกคนหนึ่งก็ไม่เจออะไรจนกระทั่งมาในรถอะ ที่แพอยู่อะ
อืม ครับ
ถึงบอกว่าแบบเนี่ยเจออย่างเงี้ย คือเพื่อนอะเป็นคนมีเซนส์ด้วยค่ะ
อืมอืม
อืม เป็นคนมีเซนส์ แต่ว่าแบบตอนอยู่ที่อยู่เต็นท์อะไม่เจออะไรเลย
อืม
แต่พอขึ้นรถที่แบบแพอยู่อะ ก็คือแบบมาเป็น สิบ อย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
อืมอ่ะถ้าถ้าจะมองในมุมนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เพราะที่แปลกใจคือถ้าคนมันจะเจอมันก็ต้องมีแบบผู้ร่วมชะตากรรมกันบ้างดีแต่นี่ไม่เลยทุกคนแบบหลับสบายหมด
ใช่ ใช่ ไม่เลย สบายเลย
แล้วเหมือนกับเราอะโดนเล่นอยู่คนเดียวไอ้ระยะเวลาสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยเหมือนจะแป๊บเดียวนะแต่สองชั่วโมงที่เราอยู่แบบนั้นน่ะโห
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ พี่แจ๊คมันจะ
เออ
มันจะตายจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนแบบ
อืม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 
หายใจก็ไม่ได้ หลับตาก็ไม่ได้ ลืมตาก็ไม่ได้
อืม ครับ
ใช่ค่ะ มัน
เพราะฉะนั้นการไปสถานที่ลักษณะแบบนี้ผมว่าอาจจะอย่างน้อยก็ได้ความสบายใจอย่างที่คุณแพรบอกก็คือก็เคารพสถานที่
ใช่ค่ะ
ได้ไหมเออนะครับเคารพสถานที่ก็ไม่ไปทำอะไรที่มันดูดูที่มันดูห่ามๆแต่จริงๆแล้วอ่ะไอไอสิ่งที่คุณแพรทำผมก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะดูไม่ดีตรงไหนคือมันไม่ได้มันไม่ได้ทำอะไรที่มันมันมันเป็นอุจาดอะเอาจริงๆผมจะใช้คำไหนดีวะมันก็เออนะครับคือเท่าที่ฟังนะเท่าที่ฟังถ้ามันไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะแต่เท่าที่ฟังดูแบบเออหรือว่าดวงจะซวยจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ก็เป็นไปได้ค่ะ
ก็ต้องดูสถานที่ตรงนั้นก่อนว่าสถานที่ตรงนั้นที่คุณแพรไปถ่ายรูปอะโดยรวมแล้วอะมันเป็นลักษณะแบบไหน
ใช่ ค่ะ อืม ใชๆ
เออ่ นะฮะ
แต่ว่าก็ ใช่ค่ะ อย่า อย่าทำอะไรอย่างงี้เลย
อืม
เคารพสถานที่ดีกว่าค่ะ
อืม อืมอืมอืมหรือไม่ก็เคารพสถานที่ก็ก็ก็ดีก็ดีนะครับเพราะว่าอืมจริงแล้วผมมองคือสมมุติว่าเป็นต่างชาติมามันก็เหมือนกับเป็นการใส่เสื้อผ้าน้อยไปถ่ายรูป
อืม ใช่ๆ
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมมันก็พูดยากนะมันมันก็ก้ำกึ่งนะในยุคนี้สมัยนี้ต้องบอกกันในยุคนี้สมัยนี้นะ
สุดยากค่ะ ใช
เออ่ นะครับแต่แต่ก็ก็เป็นไปได้ก็ก็ปกติดีกว่าอืมอืมนะครับโอเคคุณคุณแพรนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดกะเอาถึงตาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากๆคุณแพรที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณแพรนะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ